บอนสีพระพันวษา สวัสดีค่ะ วันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งนำบอนสีพระพันวษามาให้เพื่อนๆชมค่ะ นี่นะคะ บอนสีพระพันวษาเนี่ยเป็นบอนสีที่อยู่ในตับขุนช้างขุนแผนค่ะ ดูจากลักษณะของเขานะคะ ก็เป็นพื้นใบสีเขียวค่ะ แล้วก็กัดสีแดงค่ะ แล้วก็มีผ้าสีขาวกระจายอยู่ทั่วใบนะคะ กระดูกและเส้นเป็นสีชมพูและเลือกมาค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ก้านก็เป็นก้านสีแดงค่ะ และต้นนี้นะคะ ต้นยังเล็กอยู่เลยค่ะ แต่ว่าใบเขามี4ใบแล้วค่ะ แล้วก็ใบใหญ่ใบสวยมากๆเลยนะคะ สีเข้มมากค่ะ อยากให้บอนสีสวยตั้งแต่ยังเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ต้องหมั่นบำรุงนะคะ ก็สามารถไปดูวิธีการบำรุงแล้วก็สูตรการผสมดินได้ในช่องแม่เป่งล้านวิวนะคะ ใน YouTube และเพจฟาร์มคุณแม่เป่งใน Facebook นะคะ ทางเราเนี่ยเคยทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆดูหลายคลิปเลย ก็สามารถไปย้อนดูได้ในเพจนะคะ นี่ค่ะ บอนสีสวยมากเลย ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากดูบอนสีต้นไหนต้นอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ